เมื่อพิจารณาให้ดีแล้วเนี่ยปุถุชน ผู้ที่ไม่ได้สดับเนี่ย เมื่อยังไม่เกิด สัมมาทิฏฐิเนี่ยคือความเห็นชอบหรือความเห็นที่ถูกตรงเนี่ย ยังเข้าถึงความเป็นสัมมาทิฏฐิไม่ได้เนี่ย การกระทำทางกาย ทางวาจาเนี่ย หรือการดำริทางใจเนี่ย ก็เป็นมิจฉาทิฏฐินั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ในอริยมรรคมีองค์8เนี่ย สัมมาทิฏฐิ เนี่ยเป็นประธานเลยเพราะว่า ถ้าไม่เข้าสู่สัมมาทิฏฐิ ได้เนี่ยในทุกๆเรื่อง หรือในทุกๆกรณีเนี่ยก็ไม่อาจที่จะ เข้าถึงมรรคผลนิพพาน คือความไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไข้และไม่ถึงความตายอีกต่อไป ที่พระองค์ตรัสไว้ในเรื่องของอมตะธรรม ได้นั่นเอง โดยเฉพาะในโลกปัจจุบันเนี่ยที่ เกิดการทะเลาะวิวาทวุ่นวายเพราะว่า ในวัด วาอารามต่างๆที่มี การสวด ด้วยเสียงอันดังนะ ออกลำโพงเนี่ยออกเครื่องขยายเสียงเนี่ย คิดว่านะเข้าใจว่า ถ้าสวด ด้วยเสียงอันดังเนี่ย จะทำให้ได้เกิด บุญเกิดกุศล มากมายเนี่ยหรือกุศลสูงเนี่ย นี่ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิหรือเป็นความเห็นผิดนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ เบียดเบียนผู้อื่น ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าความเห็นผิดนะ แม้แต่กระทั่งบท สวดหรือสาธยายเนี่ย ก็ เป็นภาษาบาลีซึ่ง คนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ศึกษาบาลีมาเนี่ยก็จะไม่เข้าใจ หรือแม้กระทั่งผู้ที่ สวดเองก็ตามเนี่ย อาจจะไม่เข้าใจ ในบทนั้น เป็นบทที่พระศาสดาตรัส ไว้หรือไม่ นี่ก็นัยยะหนึ่ง นะก็คือเรื่องของ การมีเสียงดัง ไปเข้าใจผิดไว้คิดว่า ถ้ามีเสียงดัง ไปทั่วไปไกลเนี่ย ก็คิดว่าจะได้บุญได้กุศลสูงเนี่ยแต่ในทางกลับกันเนี่ย พระศาสดาตรัสไว้อย่างไรเนี่ยก็ไปดูก็ได้ในสมัยพุทธกาลเนี่ย แม้แต่ใน สมัยนั้นนะที่ครั้งหนึ่งที่ หมอชีวกโกมารภัจจ์เนี่ย กราบทูล นะพระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ย เพื่อจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเนี่ยที่ประทับอยู่ณสวนอัมพวันเนี่ยเพื่อจะไปฟังธรรมเนี่ย ขณะที่เสด็จไปจนถึงที่ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เนี่ย พระเจ้าอาชาติศัตรูนี่ก็ เกิดความสะดุ้ง หวาดเสียวเพราะอะไร เพราะว่าที่นั่นเนี่ย พระเจ้าอาชาติศัตรูทราบว่าพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เนี่ยประมาณ 1,250 รูปเนี่ยแต่ไม่มีเสียงพึมพำหรือไม่มีเสียงจามหรือเสียงกระแอมกระไอเลยนะเงียบจนผิดปกติ จนทำให้พระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ย เกิดความหวาดกลัวคิดว่า นะ หมอโกมารภัจจ์เนี่ยลวงมาให้ศัตรูฆ่านั่นเองนะ แต่ปรากฏว่าเนี่ย ในขณะนั้นพระศาสดาเนี่ย กำลังแสดงธรรมอยู่ซึ่ง พระศาสดาเนี่ยทรงสรรเสริญในการเสียงเบาได้รับการแนะนำในการเสียงเบา เพราะว่าการอยู่วิเวกหลีกเร้นเนี่ยจะต้องอยู่อย่างสงบสงัด ด้วยเสียงอันเบาแม้จะ เป็นเรื่องของการฟังธรรมก็ตามการแสดงธรรมเนี่ยทุกคนก็จะเงียบ เงี่ยโสตลงสดับในธรรมของพระศาสดาอย่างเดียวนะ หรืออีกสูตรหนึ่งที่ เรื่องของท่าน คามานะปริพาชกนะ ที่ เขาทราบว่าสาวกของพระศาสดาเนี่ย ชอบเสียงเบาก็คือในครั้งนั้นน่ะ ช่างไม้ชื่อปัญจกังคะผู้มีศรัทธาในพระศาสดาเนี่ยกำลังจะไปเฝ้า พระศาสดาแต่ว่าเห็นว่ายังเป็นเวลาเที่ยงวันอยู่ ก็เลย เข้าไป หาปริพาชกเหล่าอื่นก็คืออุคาหมานะปริพาชก ซึ่งครั้งนั้นอุคาหมานะปริพาชกเนี่ย เมื่อเห็นช่างไม้ปัญจกังคะเนี่ยกำลังเดินเข้ามาแต่ไกล ก็ห้ามให้บริษัทของตนเนี่ยเสียงเบาหน่อย เพราะว่าเขาเหล่านั้นทราบดีว่าพระศาสดาเนี่ย ทรงสรรเสริญในการเสียงเบาได้รับการแนะนำ ในการเสียงเบาและก็ยินดีในการเสียงเบา เมื่อปริพาชกพร้อมด้วยหมู่บริษัทเหล่านั้นเสียงเบา ท่านช่างไม้ปัญจกังคะก็เข้าไป ยังสำนักของอุคามานะปริพาชก และก็ได้สนทนา นะข้ออรรถข้อธรรมกัน เห็นไหมว่าการมีเสียงเบาเนี่ยเป็นสิ่งที่พระศาสดาสรรเสริญ เพราะฉะนั้นในเรื่องของธรรมวินัยของพระศาสดาเนี่ยถ้าเราไม่เข้าสู่สัมมาทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้องเนี่ย การกระทำทางกายทางวาจาของเราเนี่ยก็จะไม่ตรงกับ สิ่งที่พระองค์ตรัสไว้และก็ ไม่สามารถที่จะเข้าถึงปัญญาอันสูงสุดนะ ไม่สามารถที่จะเห็นซึ่งอริยสัจสี่ เห็นทุกข์เห็นเหตุเกิดทุกข์ เห็นความดับทุกข์ นะ และเห็นมรรคและปฏิปทาให้ถึงความดับทุกข์ ได้นั่นเอง อันนี้ก็เป็นนัยยะหนึ่ง ที่พระศาสดาเนี่ย ทรงสรรเสริญในการเสียงเบา นะจะเห็นว่าชาวโลก ปัจจุบันเนี่ย ที่ เป็นชาวพุทธนะ ก็ยังไม่เข้าสู่สัมมาทิฏฐิได้นั่นเอง โดยมีความเข้าใจผิดว่า ถ้าทำ กิจกรรมทางศาสนาเนี่ยที่เขาเข้าใจว่าเนี่ยจะต้องมีเสียงดัง นะอึกทึกคึกโครมไปนะ ในหมู่บ้านเนี่ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ตรงข้าม กับทิฏฐิ นะความเห็นที่เป็นความเห็นชอบนั่นเอง